เสร็จแล้วเอาถุงต้องยก
นะครับเรามาชมพิธีในการทำบุญเดือน
กลับบ้านได้นะคะจะได้ไม่เป็นขยะเล็กในวัด
10 กันนะครับ ของวัดฝาละมีนะครับ
วางได้เลยค่ะโต๊ะนี้วางได้เลยค่ะแล้วก็สามารถเสียบที่ยอดผักได้ทุกอันนะคะได้ทุกอัน
แล้วก็ทำบุญกันได้ นะครับมาทำบุญงานเดือน 10 กันนะครับของ
ได้ทุกอันนะคะได้ทุกอันเพราะว่าก็ได้เข้าวัดทั้งนั้นนะคะเข้าวัด
วันนี้ถือว่ามีคนเยอะมากนะครับใน วัดฝาละมี
หมดเลยค่ะรับส่วนบุญนะคะรับส่วนบุญนะคะ
นะครับ อำเภอปากพยูน
ใส่ยอดไหนก็ได้ค่ะ
จังหวัดยะลานะครับเป็นถือว่า
ใส่ยอดผักไหนก็ได้ ผักนะคะใส่ยอดผักไหนก็ได้หรือใส่ในบาตรก็ได้ค่ะใส่บาตรก็ได้
เป็นการทำบุญงานเดือน 10 นะครับ ก็เป็นการทำบุญงานเดือน 10ของวัดฝาละมี
อย่าไปจุกไว้นะคะหายากค่ะมันปนอยู่กับผลไม้แล้วจะหายาก
นะครับอำเภอปากพยูนจังหวัดยะลาวันนี้ก็พาครอบครัวมานะครับ พาลูกสาวและ ครอบครัวมาทำบุญงานเดือน 10ในวันนี้ก็จะมีคนทำมาบุญเยอะมากมี
มาแล้ว
นะครับทำบุญกันถือว่าเป็น
รับซองกฐินด้วยนะคะคนละหนึ่งซอง
งานบุญงานกุศลนะครับ
ซองกฐินคนละหนึ่งซอง
เพื่อ อุทิศกุศลให้แก่ บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ
รับส่วนบุญนะลูกนะหน่อยนะ
เราก็ พาชมกันได้ต่อไปครับ
รับซองกฐินด้วยนะคะคนละซอง